สวัสดีครับผม Winzy มูนวะนะครับ จะมารีวิวสกิลสองของฮีโร่ใหม่นะครับชื่อชื่อสกิลว่า Onslaught อ่า
I see what you see.
อ่า ก็สกิลนี้ตามคำอธิบายนี่คือมันจะเรียกว่าลุม ลุมฮีโร่ที่เขาที่เราเลือกไว้นะครับอ่าสามารถที่จะควบคุม structure นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปตี unit ที่เราเลือกไว้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถควบคุมตัวที่เป็นฮีโร่ได้นะเนี่ย ordinary non hero นะครับห้าวินาที
If that is to be my path,
นะครับ แล้วก็ตัวที่เราเลือกเป็น target เนี่ยเนี่ยมันจะ โดนเหมือนว่าโดน slow ด้วยนะครับเต็มที่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งมี unit อยู่ใกล้ยิ่ง slow เยอะ แต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีเอง แล้วตัวที่เรานะครับ ไปควบคุมไปตีเนี่ย มันจะเพิ่ม movement speed แล้วก็ attack speed อย่างมหาศาล แต่ว่า damage ที่ทำใส่ target ที่เราเล็งไว้เนี่ยจะประมาณจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของของ damage ที่ตัวมันมีสมมติ อันนี้มี ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะโดนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก ยี่สิบเอ็ด เท่าไหร่วะ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่ประมาณเท่าไหร่วะสองอะไอ้ยี่ ยี่สิบเอ็ดก็ประมาณสองโอ้ยน้อยอะ คือต้องเลือกตัวเยอะๆหน่อย นะครับ อ่า ตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเล็งเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะหันเนี่ยทุก unit มันรวม unit ของศัตรูด้วยนะ เออแต่ไม่สามารถที่จะควบคุมฮีโร่ฝั่งตรงฝั่งนู้นได้ อืม เนี่ยแต่แต่ใช้ใส่ฝั่งเราไม่ได้ เนี่ย
If that is to be my
ปุ๊บเนี่ยตัวทุกตัวที่อยู่ในระยะ เนี่ยนะ
I see what you
มันจะเพิ่ม attack speed แล้ว movement speed เข้าไป
They will pay.
เนี่ยตีตี
I ain't done yet.
ลุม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  และไอ้ skill ที่แสบกว่านั้นนะฮะคือ มันสามารถใช้ใส่กับสิ่งก่อสร้างได้ครับปึ๊บนะฮะ แต่เราต้องต้องอยู่ใกล้ๆรถอยู่พอสมควรนะเพื่อให้รถมันช่วยยิง
I see what you see.
ดันเข้าไปดันเข้าไป
If that is to be my path, so be it.
cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนานอยู่พอสมควร แต่นี้ผมอยู่ในโหมด test มันก็เลยดูเร็ว
If that is to be my path, so be it.
เนี่ย
I cannot
ใช้สิ่งก่อสร้างได้
They will pay. If that is to be my path, so be it.
เนี่ยรถรถก็บังคับได้นะ แต่เมื่อกี้รถไม่อยู่ในระยะ ในระยะประมาณที่มันควบคุม
You cannot
นะมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยความรวดเร็วแล้วไปไล่ยิง ก็ประมาณนี้ครับ skill สอง นะครับของฮีโร่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาชม skill ถัดไปในรีวิวถัดไปนะครับ สำหรับ skill นี้ก็จบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย
If that is to be my path, so be it.